ເປັນທີມງານ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ທັກทายสบายดีพี่น้องปองปายเนาะ มื้อนี้เรามาอยู่ที่ร้านของน้องโพสีคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มี มานมเนาะ มานมเพิ่นก็มาพี่น้องมาแต่ซื้อแบะ
มาแต่ซื้อ
มาแต่ซื้อแบะเพิ่นมาแวะซื้อปิ้งกล้วยกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ร้านของ น้องโพสีนั่นเองทุกคนได้ใช้เบิ่งเหมือนกัน ว่าบ่นมเพิ่นมาแต่ซื้อแบะอยู่ไสสิถามเพิ่นพี่น้องเพิ่นเป็นไสเลาะไสออนทัวร์ของมื้อนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าเพิ่น มาแต่บ้านใดมื้อนี้พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่คือบ่นมทุกคน
สบายดี FC ของอ้ายสายลมปอเลาะพี่น้องของมือนี่ฮะ เลาะแต่ว่ามาแวะหาคนงาม เห็นช่อง YouTube หลายช่องได้มาแวะหาคนงามมื้อนี้บ่ดงก็มาแวะเห็นมื้อนี้
เห็นอยู่
โอ้แวะซื้อ ซื้อน้องโพสี มื้อนี้มาแต่อัสสะพร
คือเก่าบ่
อัสสะพรคือเก่าพูดละเลาะแถวบ้านเวียงจอมหาด กลายไปพูดแล้วบัดนี้ มาแล้วกันเลาะขายทีแรกพี่น้องเอ้ยสู้ชีวิต คันบ่สู้ก็บ่มีกิน สู้ไปเรื่อยๆ แม่นเลย
ดีได้ช่องเพิ่นก็ได้บ่
<laughs>
คลิปก็ได้ที่แต่2,000
2,000เท่าคลิปเดียวแหละ <laughs> ค่อยๆไปค่อยไปก็แม่นเลยเฮาเฮ็ดด้วยความมักเนาะไอ้เนาะ เฮ็ดด้วยความมักไปวันหนึงก็ FC เพิ่นจะเข้าใจ เนาะไอ้เนาะ โดย
ว่าสิมาหาได้บ่นี่ไหน
มื้อนี้ไดโอ้เสียดายฮะเพิ่นบ่ว่างซ้ำ สิไปทางเมืองไชภูทองบัดนี้ เลาะไชภูทอง ไปเอาอยู่พุ่นไปเอาแบอยู่พุ่น มาขายคือเก่าพี่น้องเอ้ยเลาะ เฮ็ดได้
ใครจะขายแบะโปรโมทเลยโปรโมทเลย
ไปจะขายแบ บอกได้เด้อพี่น้องเด้อต้องเตรียมว่าอ้ายสายลมก็ได้เนาะสิได้ พอได้เงินกินไปวันๆ <laughs> เอามาเบิ่งนางเอกเฮาบัดนี้ นางเอกประจำช่องมื้อนี้ ขายได้หลายปานใดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
หน้าพิตากันแท้บ่เบิ่งหน้าเลย
วันนี้ค่ะได้หาวีในวีที่หาอยู่นี่นี้
อ๋อขายดีเลยพี่น้องได้5วีเลย เป็นเปิดช่อง YouTube ใหม่ได้นี่
ซื้อแล้วก่อนครับ
ซื้อช่องก็ได้ฮะ
ลูกสาวหลา
ลูกสาวลาเจ้าผู้งามแท้ละเนาะ
เสียงดีแล้วพนม
เอาปั้นยังก็ได้
เอา
ปั้นยังก็ได้ใช่แล้วเพราะว่าซื้อมือให้เมีย
เอาโกโก้
ซื้อมือให้เมีย
ธรรมดานะเนี่ย
ได้เมียเลยพี่น้องเอ้ยให้ได้ฮักลูกฮักเมียนี่แหละ
เราได้เมียแล้วบ่เจ้า
ได้เมียแล้ว
ลูกอ้ายแล้วโสด
สู้ชีวิตเพื่อลูกเพื่อเมีย โสดดีแล้วไอ้ยังโสด ต่อไปก็เอาลูกเอาเมียก็ดีคือกันอีกวันนี้ก็ได้ เอาเด้อที่สัมภาษณ์นางเอกช่องเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ นางเอกประจำช่องถือว่าโอ้วิวดีขนาดในช่วงนี้โอ้ติดตามอยู่บ่น้องก็ติดตามช่องอ้ายสายลมอยู่เดี๋ยวนี้
ติดตามหรือบ่ช่องลูกสลาติดตามนะ
ยังจะน้อยพุ่นแหละเมื่อไปสิกดเข้าลูกสาวละกดเข้าไปเห็นเลยสิติดตามทีมงานเฮา เอาโกโก้ เด้อเอา สัมภาษณ์มาดูกันเลยสัมภาษณ์เจ้าของงานช่องใหม่ดูโปรโมทช่องแล้วเด้อบัดนี้
โปรโมทช่องดู
ฝากเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
มาช่องจักบาทดู
ฝาก FC อ้ายสายลมเนาะ ฝากติดตามช่องลูกสาวหล้าของน้องโพธิ์ศรีแหน่เด้อพี่น้อง
ลูกสาวลาทั้งงามทั้งเก่ง
ทั้งงามทั้งเก่งหาเงินก็เก่งทุกคน
ท่านผู้ใดได้เป็นแฟนนี่โชคดีเลยแหละ
เก่งทุกอย่าง
ผู้ใดได้เป็นแฟน
เก่งทุกอย่างบ่
หาเงินก็เก่ง แต่ยังบ่เห็นเพิ่นกินจักเทื่อเด้
กินก็เก่ง
บ่
ขายกล้วยทุนหายกำไรหด ที่เหลืออยู่ในชาเขียว กินไปนำ ขายไปนำ
ขายนำ
ติดชาเขียว
กล้วย กล้วย นี่ใช่ไหม
เอา 5,000 กีบ
มื้อนี้ก็อากาศร้อนพอสมควรนะทุกคนนะ เฮาก็มาอยู่ที่ຮ້ານຂອງໝູ່เฮาคือเก่าพี่น้อง เจ๊นิดหน่อยอร่อยทุกอย่าง <laughs> เนาะ เจอบ่าวนมมื้อนี้พี่น้อง เจอบ่าวนมนะจ๊ะ เอาชาเขียวนะจ๊ะ เจ๊นิดหน่อย บ่แม่น เอาชานม เว้าผิด บ่ฟ้าวจอง บ่ฟ้าวบ่ อันนี้หนึ่งบ่ เอาให้อันน้องโพธิ์ศรี เอาชาเขียวคือเก่าเด้อ น้องโพธิ์ศรีเอาแล้วบ่ กระจายจอกหนึ่ง บ่าวนมจ่ายให้จอกหนึ่งพี่น้อง บ่าวนมจ่ายให้เฮาจอกหนึ่ง ทีนี้เราสิจ่ายให้ <laughs> น้องโพธิ์ศรีกินนำจอกหนึ่ง เพราะเป็นหยังคือจ่ายน้องโพธิ์ศรี เพิ่นเป็นนางเอกช่องเฮา ถ่ายคลิปให้เพิ่นคู่มื้อพี่น้องเนาะ ต้องได้เลี้ยงชาเขียวเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมักกินชาเขียว ส่วนเฮามักกินชานมจ้า ทุกคนจ้า นะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิใส่ปกคลิปเพิ่นพี่น้อง มายืนยันช่องให้น้องโพธิ์ศรีบัดนี้ทุกคน ยืนยันเรียบร้อยแล้วช่องเพิ่นก็ได้
เฮ็ดแนวนี้มันขึ้นแนวนี้แล้วแนวใดต่อจิ
ใช่ มันเลือกบันทึก เห็นบ่ แล้วก็บันทึกนะ สอนเพิ่นใส่ปกคลิปพี่น้อง จะได้ใส่แต่ปกคลิป กล้วยสิไหม้ซะเนาะ กล้วยสิไหม้ซะเนาะ <laughs> น้องโพธิ์ศรีเฮา จังได๋สิมีผู้บ่าวมาหานี่ได้
ผู้ใดเนาะ
ผู้บ่าวสนใจเจ้า
ผัวเขาบ่จ้ะ
ผู้บ่าว สมมุติว่ามีผู้บ่าวสนใจเจ้าสิมักอยู่บ่
ฮะ
มักอยู่บ่
คนเฮามันก็ต้องเบิ่งกันก่อน ปุ๊บปั๊บสิมามักเลยบ่ได้เนาะ
ได้ว่าแบบนางเอก <laughs> สำนางเอกนี่พี่น้อง
ถึงหนูจะไม่สวยอะ แต่หนูก็เลือกนะ
<laughs> ຮ້ອນນຳເນາະ ອາກາດເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກທຸກຄົນ ຄືຝົນຊິຕົກ. ອັນນີ້ກໍລົງສູດບໍ່ເຈ້?
ສົງໄສລົງສູດ ຊາເຂັ້ມຂຸ້ນເກີນໄປ.
ເອີ ເຈ້ລົງສູດ ໄດ້ບໍ່?
ມັນໂພດ ມັນອັນນັ້ນເກີນ ມັນເຂັ້ມເກີນໂພດ.
ເນາະ ເລ່ນໄປເລື້ອຍໆ ເປັນແລ້ວບໍ່? ຖ່າຍຄລິບ ຮຽບຮ້ອຍ ຖ່າຍເຮັດປົກ ຫາຖ່າຍທັງຮູບທັງນອນຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ຖ່າຍທັງນອນຄືກັນ ແບບຖ່າຍ ແລ້ວຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍປົກ ມາສອນນ້ອງເພິ່ນໄວ້ເນາະ ໃຫ້ໃສ່ປົກຄລິບ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນນະເນາະ ຢືນຢັນຊ່ອງ. ໂອ້ ຮ້ອນອີກພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນໆ. ມາລຸ້ນກັນວ່າຜູ້ບ່າວທີ່ຈະມາຫານ້ອງໂພສີເປັນໃຜວັນນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາລຸ້ນກັນ ນ້ອງໂພສີລຸ້ນ ຖ້າລຸ້ນເດີ ຊິມີຜູ້ບ່າວມາຫາເຈົ້າແລ້ວນີ້ນະ.
ຢາກເຫັນໜ້າເດ້ ຜູ້ບ່າວຊິມາຫານີ້.
ເອົາແລ້ວ ນ້ອງໂພສີລຸ້ນເປັນລຸ້ນມື້ນີ້ເນາະ. ດຽວມາລຸ້ນກັນວ່າຜູ້ບ່າວ
ເຂົາຈະມາທຳໃຫ້ຫົວໃຈເຮົາເຕັ້ນແຮງຫຼືເປ່ານະ.
ເອີເດ້ ໂອ້ ເລິກອີ່ຫຼີເນາະ. ຕອນນີ້ໜຸ່ມໆ ໜຸ່ມທີ່ວ່າສາຍລົມເວົ້າພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຮົາເວົ້າວ່າຈະມາຫານ້ອງໂພສີນັ້ນ ມາຮອດແລ້ວຕອນນີ້ທຸກຄົນ. ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ວ່າເປັນໃຜ ຈະເປັນໜຸ່ມໄທຫຼືໜຸ່ມລາວພີ່ນ້ອງຈ໋າ ຫຼືວ່າຈະແມ່ນສະເປັກນ້ອງໂພສີບໍ່? ເຮົາມາຖາມກ່ອນ ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງໜ້າ ເຮົາເບິ່ງກ່ອນວ່າ ຊິຖາມນ້ອງໂພສີວ່າແມ່ນສະເປັກບໍ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງໂພສີ?
ຮະ?
ຄົນນີ້ເປັນສະເປັກເຈົ້າບໍ່ ໜຸ່ມທີ່ມາຫາເຈົ້ານີ້?
ເຄິ່ງໜຶ່ງໃນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ເຄິ່ງໜຶ່ງໃນໃຈ.
ແມ່ນ.
ເຕັມໃຈນີ້ແມ່ນໃຜຊະ? ຄົນຢູ່ໃນໃຈເຕັມໆແມ່ນໃຜ? ມີແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ມີ.
ຍັງບໍ່ມີບໍ່?
ຍັງໂສດ.
ເອີ ຍັງໂສດ ໃຫ້ເຄິ່ງໜຶ່ງກ່ອນແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນະ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນແມ່ນໃຜພີ່ນ້ອງ.
ດີ ບ່າວຕ້ອມ ບ່າວລາວ Channel ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະມາຫາທາງນ້ອງໂພສີເພິ່ນຄືເກົ່າ. ເມື່ອກີ້ນີ້ມີ FC ເອີ້ນໃສ່ເນາະ FC ເອີ້ນໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອກີ້ນີ້
ມັນຕຳກັນ
ເອີ້ນຈົນລົດຊິຕຳກັນ. ເພິ່ນມັກຫຍອກບ່າວຕ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ມື້ນີ້ກະມາຫຍອກສາວຂາຍກ້ວຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມາຊີມລົດຊາດກ້ວຍເພິ່ນຄືເກົ່າ ວ່າຊິຫວານຄືເກົ່າບໍ່ ຫຼືວ່າປ່ຽນແປງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຫວານຄືເກົ່າ ສະແດງວ່າຄວາມຮັກເພິ່ນກະຊິຫວານຕະຫຼອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າບໍ່ຫວານມື້ນີ້ກໍສະແດງວ່າຄວາມຮັກເພິ່ນນີ້ຊິຫວານແຕ່ຕົ້ນຈືດປາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢາກຊີມແຕ່ກ້ວຍຫາບໍ່?
ຊິມາອຸດໜູນໄດ້ ມາອຸດໜູນໄດ້.
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກະ ເພິ່ນຖາມວ່າຊິຊີມແຕ່ກ້ວຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກະຊິຊີມຮອດແມ່ຄ້າໄປແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າແມ່ຄ້າເພິ່ນມີຄົນໃນໃຈຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕ້ອມກໍພໍຮູ້ຢູ່ດອກ. ມື້ນີ້ຊິມາຕິດໜີ້ເພິ່ນປະມານ 5,000 ກີບ. <laughs> <laughs> บ่แม่นเนาะ แม่นเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอุดหนุนทางน้องเพิ่น 5,000 ກີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນເງິນໄທກໍປະມານບາດໜຶ່ງແຫຼະ ໜ້າຊິໄດ້. ບ່າວຕ້ອມກໍບໍ່ເຄີຍໄປໄທຈັກເທື່ອ. ຊ່ວງນີ້ເງິນບາດຂຶ້ນເດ້ 20 ບາດນີ້ ວ່າມັນຕົກຢູ່ 10 ປາຍພັນພຸ້ນແຫຼະ.
15,000 ນະບໍ່ຈັກ.
ຖືວ່າເງິນຊ່ວງນີ້ກໍເຟີ້ແຮງໜ້ອຍເນາະ 1,000 ກໍຕົກຢູ່ 600,000 ປາຍ. ບ່າວຕ້ອມກໍຢາກໄປໄທແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍອົດຢູ່ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເງິນບາດຮອດ 1,000 ຮອດລ້ານໜຶ່ງກ່ອນ ບ່າວຕ້ອມນີ້ຄືຊິບໍ່ຢູ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືຊິໄດ້ພໍ້ທາງ FC ທາງຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້.
ຊິໄປອາດລາດແລ້ວບໍ່?
ໄປອາດລາດແລ້ວ. ມາ ສຸກແລ້ວບໍ່ກ້ວຍນີ້? ໂຕໃດສຸກ ໂຕໃດບໍ່ສຸກ?
ສຸກແລ້ວ.
ໂຕນີ້.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະປະມານນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາມີທີມງານເຮົາຫຼາຍໆຄົນມາເຈີກັນວັນນີ້ທຸກຄົນ ມີບ່າວຕ້ອມແດ່ເນາະ ມີນ້ອງໂພສີແດ່ ແລ້ວກໍມີບ່າວໜົມພີ່ນ້ອງ ບ່າວໜົມພາເລາະ ເພິ່ນກໍມາແຕ່
ຍັງບໍ່ສຸກ
ມາແຕ່ຊື້
ຍັງບໍ່ສຸກເດ້ນາງ
ມາແຕ່ຊື້ແບ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂາຍຕໍ່ບໍ່?
ເພິ່ນມາແຕ່ຊື້ແບ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນມາແວ່ຫຼິ້ນນຳ ແລ້ວກໍຊື້ນ້ຳໃຫ້ກິນຈອກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ສຳລັບບ່າວໜົມ.
ກິນແດ່.
ຈະໄດ້ກໍຂອບຄຸນທາງບ່າວໜົມເດີ ທີ່ເປັນສະປອນເຊີໃຈດີໃຫ້ເຮົາ ລ້ຽງນ້ຳເຮົານີ້ນະ <laughs> ເນາະ ຂໍໃຫ້ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍເນາະ ເປັນພໍ່ຄ້າແບ້ກໍໄດ້ ສຳລັບບ່າວໜົມເນາະ ນ້ອງບ່າວໜົມເນາະ ບ່າວໜົມພາເລາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍບ່າວຕ້ອມ ນ້ອງໂພສີ ມີແຕ່ຢູທູບເບີນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຢູທູບເບີທັງນັ້ນເລີຍນະ ວັນນີ້ນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈ ສຳລັບພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊົມຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ມັນຊິຈົບກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.